สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตรAutosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวาน ริมถนนเลยนะครับติดกับงามวงวานสามสิบนะครับ มีที่จอดรถด้านหลังนะครับเข้าไปจอดด้านหลังได้เลย ที่จอดสบายครับมาดูรถสบายๆกันอ้าววันนี้เรามาพบกับเจ้า Er6n นะครับ ตัวนี้ปีสิบสามนะครับ อ่ะเรามาดูกัน สภาพกิบๆเลยนะครับ ของแต่งพอมีนะครับก้านเบรก ไฟเลี้ยวแต่งนะครับล้อแดง มีที่พันท่อนะครับท่อกระป๋องนะครับ กันล้มเกียร์โยงของ Rsv นะครับมาจาก Rsv พร้อมคนซ้อนนะครับ ไล่ดูเรื่อยๆนะครับผมจะไม่กวน สเตอร์สี่หกของซันสตาร์นะครับโซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนาน สภาพกิบกิบ ไม่มีล้มนะครับสีขาวบนถัง ประกับแฮนด์นะครับของริซูม่านะครับเป็นเคฟล่า เครื่องเดินนิ่มๆนะครับ กาดหม้อน้ำนะครับมีมาด้วยนะครับ จานเบรกใสๆนะครับ ยางพอถูไถ ยางยังพอใช้ได้นะครับใช้ได้สักพัก นานเลยยางพอว่า มาดูไมค์กันนะครับไมค์ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ รถปีสิบสามไมค์ สองหมื่นสองพัน มีกันรอยถังนะครับโมบิ กันข้างนะครับ ฟังเสียงท่อกระป๋องกัน นะครับ สภาพนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ